อิสราเอลกับ Palestine ประเทศไหนก่อตั้งก่อนกัน มาเดินทางผ่านกาลเวลาสั้นๆ เริ่มต้นจากประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสตกาล ในยุคโบราณ ดินแดนนี้รู้จักกันในชื่อคานาอัน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชนหลายกลุ่ม จนถึงประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาล เราก็ได้เห็นการก่อตั้งอาณาจักรยูดาห์และอิสราเอล แล้วเราก็ข้ามเวลามาหลายศตวรรษ ที่ดินแดนนี้ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนมือหลายครั้ง มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิบาบิโลเนีย เปอร์เซีย และกรีกโบราณ จากนั้นมาถึงจักรวรรดิโรมันที่เข้ามาปกครอง ตามด้วยไบแซนไทน์ ศตวรรษที่ 7 คาลิฟะห์อาหรับเข้ามายึดครอง การปกครองนี้ก็ดำเนินไปหลายศตวรรษ ต่อมาจักรวรรดิออตโตมันเข้ามาครอบครองตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 จนถึงสงครามโลกครั้งที่ 1 หลังจากนั้นดินแดนนี้ก็อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ และช่วงเวลานั้นก็ทำให้เกิดแผนการแบ่งแยกของสหประชาชาติในปี 1947 จนในปี 1948 ดินแดนนี้ได้กลายเป็นรัฐอิสราเอล คุณคิดเห็นอย่างไรครับ